แพทสั่งของใหม่จากอธิภามา เดี๋ยวมาลองกันค่ะ เริ่มด้วยเสื้อคอเหลี่ยมแขนกุดตัวนี้กันก่อน จุดเด่นตัวนี้ก็คือตรงแขนเสื้อที่เป็นสามเหลี่ยม คือมันช่วยปิดเนื้อปลิ้นตรงรักแร้ได้ดีค่ะ แล้วคอเสื้อแบบนี้สาวไหล่กว้างใส่แล้วสวยค่ะ แล้วก็เสื้อเกาะอกตัวยาวที่หลาย ๆ คนรีวิวกัน คือตอนใส่อะชอบตัวนี้มาก เพราะว่าเขาเป็นเกาะอกที่มีความเรียบหรูในตัว ใส่ไปทำงานได้นะคะ อาจจะใส่ blazer ทับอีกสักตัวหนึ่งแล้วเขาเป็นเสื้อเกาะอกที่เนื้อผ้าหนามากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขามียางยืดด้านหลังเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลุดค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่สั่งมาอีกตัว จริง ๆ อยากได้สีขาวแต่ว่าหมด เดี๋ยวน่าจะต้องมีต่อค่ะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่สั่งมาเป็นเสื้อครอปคอเหลี่ยมค่ะ ไว้ใส่วันสบายๆ หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แล้วแขนทรงนี้มันพรางต้นแขนกับเนื้อปลิ้นข้างรักแร้ได้ดีเลย คลิปหน้าจะลองหยิบเอาแต่ละตัวมา mix and match กันอีกที ใครอยากเห็นตัวไหนในลุคไหนก่อนก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ แพทสั่งของใหม่จากอธิภามา เดี๋ยวมาลองกันค่ะ เริ่มด้วยเสื้อคอเหลี่ยมแขนกุดตัวนี้กันก่อน จุดเด่นตัวนี้ก็คือตรงแขนเสื้อที่เป็นสามเหลี่ยม คือมันช่วยปิดเนื้อปลิ้นตรงรักแร้ได้ดีค่ะ แล้วคอเสื้อแบบนี้สาวไหล่กว้างใส่แล้วสวยค่ะ แล้วก็เสื้อเกาะอกตัวยาวที่หลาย ๆ คนรีวิวกัน คือตอนใส่อะชอบตัวนี้มาก เพราะว่าเขาเป็นเกาะอกที่มีความเรียบหรูในตัว ใส่ไปทำงานได้นะคะ อาจจะใส่ blazer ทับอีกสักตัวหนึ่งแล้วเขาเป็นเสื้อเกาะอกที่เนื้อผ้าหนามากเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเขามียางยืดด้านหลังเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหลุดค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำตาลที่สั่งมาอีกตัว จริง ๆ อยากได้สีขาวแต่ว่าหมด เดี๋ยวน่าจะต้องมีต่อค่ะสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่สั่งมาเป็นเสื้อครอปคอเหลี่ยมค่ะ ไว้ใส่วันสบายๆ หรือว่าไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แล้วแขนทรงนี้มันพรางต้นแขนกับเนื้อปลิ้นข้างรักแร้ได้ดีเลย คลิปหน้าจะลองหยิบเอาแต่ละตัวมา mix and match กันอีกที ใครอยากเห็นตัวไหนในลุคไหนก่อนก็คอมเมนต์กันมาบอกได้นะคะ